ไม่ต้องการสวรรค์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง Pakklod ที่รักทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเรื่องราวของกฎแห่งกรรมกันครับ ก็เป็นเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่ง เป็นคุณยายที่ชอบทำบุญครับ แต่ท่านบอกว่าท่านไม่ต้องการสวรรค์ เรื่องราวของคุณยายท่านนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับ หญิงสูงอายุคนหนึ่งกำลังควักห่อผ้าแดงออกมาจากอกเสื้อ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ถึงอย่างไรคุณก็เป็นหัวหน้าชักชวนมันเป็นกุศล ยายขอร่วมการกุศลครั้งนี้ เพื่อสมทบเข้าองค์กฐินด้วยห้าบาท พูดแล้วแกค่อยๆแก้ห่อหยิบเงินออกมานับ ที่เหลือก็ห่อกลับคืนไว้ในอกเสื้อ หยิบธนบัตรใบละบาทพับซ้อนกันเรียบร้อย ที่เอาออกมาจากห่อผ้าสีแดงห้าใบ แล้วยกมือขึ้นจบ หันหน้าไปทางพระปางวัดแจ้ง ทำปากขมุบขมิบคงจะเป็นคำอธิษฐาน และจึงยื่นส่งมาให้ข้าพเจ้ารับไว้ พลางยกมือขึ้นอนุโมทนาแล้วก็มอบให้ผู้รักษาเงิน บอกว่าให้จดชื่อยายสมทบในกองกฐิน ก็มีหญิงคุ้นเคยกับข้าพเจ้าผู้หนึ่งซึ่งมาในงานกฐินด้วยแอบกระซิบว่า คุณยายคนนี้ แกเป็นคนมั่งคั่งผู้หนึ่ง แกมีที่ดินบ้านช่องเรือกสวนมากมาย แต่บัดนี้แกได้ยกโอนถวายวัดเป็นกองกลางหมดแล้ว เพื่อให้เก็บผลประโยชน์บำรุงพุทธศาสนา เวลานี้แกอาศัยวัดถือศีลภาวนา นี่เขาบอกว่าแกนั่งสมาธิทายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แม่นมากเลยนะ แต่ข้าพเจ้าไม่สนใจเรื่องการทายเหตุการณ์แม่นยำกลับไปสนใจในการที่แกสละทรัพย์สมบัติมากมาย แล้วถวายให้กับวัดเก็บผลประโยชน์ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าคุณยายผู้นี้ออกจะมีเสน่ห์ เพราะเห็นมีผู้หญิงทั้งสาวและไม่สาวห้อมล้อมถามโน่นถามนี่ ข้าพเจ้าก็เกิดความสนใจจึงถามว่า ได้ทราบว่าคุณยายได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดถวายวัดเนี้ย เพื่อบำรุงศาสนาจริงไหมครับ หญิงชรายิ้มอย่างสบายใจและพูดว่า เป็นความจริงค่ะคุณ เพราะยายได้พิจารณารู้สึกว่า มองเห็นความจริงได้ชัดเจนแล้ว ที่ชีวิตของคนเราทุกวันเนี้ย มันไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร ตายเกิดตายเกิดวนเวียนกันอยู่แบบเนี้ยอยู่อย่างเนี้ยไม่มีสิ้นสุด เกิดมาเป็นคนหนีความทุกข์ไม่พ้น หนีความเศร้าเสียใจก็ไม่พ้น ความสุขความสบายก็มองไม่เห็น เฮ้ย จึงคิดว่าไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งของเราแน่นอน ได้จากพระจากเจ้าได้จากพระศาสนา พระธรรมคำสั่งสอนให้มนุษย์ละความโลภความโกรธความหลง ใครละได้ก็จะทำให้สบายใจ เนี่ยยายก็คิดแบบนี้แหละ ยายมานึกดู คนเราถ้าตัดความโลภได้มันก็มีความสุข เพราะฉะนั้นน่ะ ยายจึงพยายามตัดกิเลสเหล่านี้ให้มันหมดสิ้นไปเลย ขณะนั้นก็มีหญิงสาวผู้หนึ่งถามขึ้นว่า แล้วทำไมยายต้องยกทรัพย์สมบัติให้วัดทั้งหมด แล้วยายจะเอาที่ไหนมากินมาใช้ล่ะยาย ยายจะเอาบ้านที่ไหนอยู่ เสียงผู้หญิงสูงอายุหัวเราะอย่างสุขใจ แล้วพูดว่า โถ ก็ยายปลงตกแล้ว ยายอายุมากแล้ว ไม่มีลูกหลานใกล้ชิด ทรัพย์สมบัติบ้านช่องยาย จะครองไปอีกได้สักกี่วัน อันทรัพย์สินเงินทองนั้นน่ะถ้ามีมากก็ห่วงมาก มีน้อยก็ห่วงน้อย ถ้าไม่มีก็ไม่ห่วงใช่ไหม เออ ใช่จ้ะยาย นั่นแหละ ยายจึงคิดตัดกังวลถวายวัดทั้งหมด ยายก็หมดห่วงหมดความผูกพัน ไม่ต้องไปนึก ว่าไอ้โน่นของเราไอ้นี่ของเรา ผูกพันในความรู้สึกไม่มีสิ้นสุด มันมีความโลภกิเลสตัณหารุงรัง มันอยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วมันจะหาความสงบได้หรือ โอกาสที่จะบรรลุมรรคผลมันก็ไม่มี หากเราไม่ยอมสละ และยายก็สละทรัพย์สมบัติละความโลภหลงได้แล้ว บัดนี้ไม่มีอะไรเป็นห่วงเป็นกังวลอีกเลย เห็นไหมเท่ากับยายเหลือแต่ตัว เวลานี้ยายสามารถชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ยายก็อยู่ในที่สงบและมีความสุข ข้าพเจ้าได้ยินหญิงสาวผู้หนึ่งถามขึ้นมาว่า ยายจ๋า คนเราไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเงินทองต้องอาศัยวัด ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองแล้วอ่ะ ไม่เป็นอิสระต้องอาศัยวัดแล้วจะหาความสุขได้อย่างไรล่ะยาย หญิงชราก็หัวเราะ ยกมือปัดไปมาอยู่ตรงหน้า ประกอบกับคำพูดว่า หนู ฟังยายให้ดีนะลูก แล้วจำเอาไว้ล่ะ คนเราจะทำบุญอะไรก็ต้องให้รู้จักตัวบุญตัวกุศลเสียก่อน ใช้สติปัญญาพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบ เพราะการสละทรัพย์สินจำนวนมากมายมันเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนกับทางโลก พ่อแม่จะยกทรัพย์สินมรดกให้แก่ลูกแก่หลานคนไหน ลูกหลานคนนั้นจะมีปัญญาทำให้เกิดประโยชน์ต่อไปหรือไม่ ทรัพย์สินสมบัตินั้นมีทั้งคุณมีทั้งโทษ หากยกให้ผิดแทนที่จะเกิดประโยชน์ แต่มันกลับตรงกันข้ามกลับเกิดโทษแก่ลูกหลานผู้นั้นจนเสียผู้เสียคน ก็ไม่ควรจะให้ เพราะทำให้อายุสั้นลง ทรัพย์สมบัติมีคุณสำหรับผู้รู้จักปกครอง แต่สำหรับยายหมดความจำเป็น เพราะยายแก่แล้ว ถ้ายายยังมีทรัพย์สินต่อไป ก็มีแต่จะเกิดโทษทางใจ ฉะนั้นยายนึกแล้วตกลงใจยกให้ถวายเป็นพุทธบูชา แล้วยายก็ได้ความสบายใจ เพราะคิดว่ายายทำดีที่สุดแล้วล่ะลูก คุณหนูอย่านึกว่าคนมั่งมีเงินทองมากมาย มีตึกใหญ่โตมีผู้คนรับใช้ มีรถยนต์คันงามราคาแพง เราอย่าไปนึกว่าเขาคนนั้นจะได้รับความสุขสบายใจเสมอไปนะ สิ่งอื่นๆทำให้ใจไม่สบายร้อยแปดพันประการ แต่สำหรับยายนั้นไม่มีอะไรเป็นห่วง แม้ตัวยายจะไม่มีบ้านใหญ่โต ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่เชื่อไหม จิตใจยายสบาย ยายมีความสุข เพราะความสงบ เพราะยายได้เปลื้องความโลภออกหมดแล้ว ความห่วงยายก็ไม่เอา ไม่มี ถ้าใครจะเอาความมั่งคั่งร่ำรวย เอาอำนาจวาสนา ความสุขความสบายภายนอกมาแลกกับความรู้สึกของยายแล้ว ยายบอกว่ายายไม่ต้องการความสุขแบบนั้นหรอก เวลานั้นรู้สึกว่ามีคนส่วนมากมารุมฟังคุณยายผู้สูงอายุตอบปัญหาผู้หญิงคนหนึ่งอย่างน่าฟัง ข้าพเจ้าก็ฟังด้วยความเลื่อมใสจริงใจ ทันใดนั้นได้ยินผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้ที่มีความรู้สูงชั้น ท่านเป็นอาจารย์มาร่วมงานกฐินได้ถามปัญหาขึ้นว่า คุณยายได้สละทรัพย์สินมากมายเพื่อสร้างบารมี บำรุงพระศาสนาต่อไปแล้ว นอกจากจะได้ความสุขสงบทางใจแล้ว ได้เกิดผลอะไรบ้าง ที่พอจะนำมาประดับความรู้และได้พิจารณาดูเหตุผลล่ะคะคุณยาย คุณยายมองหน้าผู้ถามแล้วก็ยิ้มพลางพูดว่า เมื่อคุณได้ถามยายก็ดีแล้วลูก บางทียายจะพูดแต่โต้ตอบนอกเรื่องไปก็ได้ แต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อยายก็ไม่สนใจ ยายรู้เห็นอย่างไรยายก็พูดออกมา ยายมีศีลธรรม ลองเอาไปพิจารณาดูนะ การเงินการทองยายไม่เคยขาดมือเลย ยายมีสภาพอยู่อย่างพอกินพอใช้ไปวันหนึ่งๆถ้ามีมากยายก็ทำบุญมาก แต่พอทำบุญแล้วเงินก็มีมาอีกคนโน้นให้บ้างคนนี้ให้บ้าง ยายไม่เคยขัดสนเลย อีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งอัศจรรย์ยิ่ง แม้จะเป็นความฝันแต่ก็มีเหตุผล นับแต่ยายได้สละทรัพย์สินและบ้านถวายวัดแล้ว เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง วันหนึ่งยายป่วยไม่สบาย คืนนั้นได้ฝันไปว่ายายไปพบบ้านสวยงามหลังหนึ่ง คิดว่าบ้านหลังนี้สร้างด้วยอะไรเนาะ มันสวยงามดูไม่เบื่อตาเลย ไม่ว่าจะพิจารณาดูทางไหนแง่ไหนก็สวยพร้อม ไม่มีที่ติ ช่างธรรมดาคงไม่สามารถจะสร้างได้เช่นนี้ จะว่าแก้วและทองคำ ก็คิดว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาล สร้างบ้านแบบนี้ได้ เงียบสงบเหมือนไม่มีคนอยู่ภายใน ยายก็เดินชมรอบบ้านแล้วก็มาเห็นประตูบานหนึ่งแง้มอยู่ ท่าทางเหมือนจะมีคนอยู่ข้างใน ก็จึงตะโกนถามไปว่า มีใครอยู่ข้างในบ้างไหมจ๊ะ ฉันอยากจะรู้จักเจ้าของบ้านนะ โปรดออกมาพบหน่อยเถิด แต่แล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาข้างใน ครู่หนึ่งประตูก็แง้มเปิดออกมา ก็พบหญิงสาววัยรุ่นออกมาสามคน และเขาก็ถามว่าท่านมาหาผู้ใดเจ้าคะ ยายจึงถามว่าแม่หนู ฉันอยากจะรู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นของใคร ฉันยังไม่เคยเห็นบ้านใครสวยงามอย่างนี้มาก่อนเลย มันถูกอกถูกใจยายทุกอย่าง เด็กสาววัยรุ่นก็หัวเราะ แล้วก็บอกยายว่าท่านเจ้าของบ้านยังไม่มาอยู่เลยเจ้าค่ะ พวกดิฉันคอยรับใช้ท่าน และยังไม่เคยพบเห็นท่านเลย ยายก็สงสัยจึงถามว่าท่านเจ้าของที่ว่านั้นชื่ออะไร เวลานี้อยู่ที่ไหน เด็กสาวคนหนึ่งก็ตอบว่าเจ้าของบ้านเขาชื่อนี้ชื่อนี้ เวลานี้อยู่ในเมืองมนุษย์ พอยายได้ยินชื่อก็สะดุ้งทันที เพราะชื่อที่เด็กสาวบอก มันก็เป็นชื่อของยายเอง จึงสงสัยถามต่อไปว่า นอกจากพวกหนูสามคนแล้วยังมีใครที่เป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลบ้านนี้บ้างล่ะจ๊ะ พวกนั้นก็ตอบว่ายังมีผู้ดูแลเป็นผู้ใหญ่ที่นี่อีกผู้หนึ่งเจ้าค่ะ นอกนั้นยังมีเด็กรุ่นดิฉันอีกมากมายอยู่ข้างใน ถ้าท่านต้องการพบผู้ดูแล และดิฉันจะไปเรียนให้ท่านผู้เฝ้าสถานที่ได้ทราบ พูดแล้วทั้งสามคนก็เข้าไปข้างใน ทำให้ยายนึกชมว่าเด็กสาวพวกนั้นมีกิริยามารยาทเรียบร้อย ใครน้อได้ฝึกฝนเด็กเหล่านี้ให้มีกิริยาวาจาเรียบร้อยเช่นนี้ ใจยายก็นึก ตาก็ชมความงามภายนอกของบ้านไป ยายกำลังชมเพลินๆอยู่ ก็พอดีเด็กสาวทั้งสามเขาออกมา และพาหญิงสาวผู้หนึ่งมาด้วย เมื่อยายเห็นหญิงสาวคนนั้นยายก็ตกตะลึง เพราะความรู้สึกจำได้แม่นแน่นอนและแม่นยำ จึงร้องถามไปคำเดียว นี่แจ๋วใช่ไหม แล้วเธอก็เดินเข้ามาคุกเข่ากราบลงแทบเท้าของยายแล้วก็พูดว่าใช่เจ้าค่ะ แจ๋วคนเนี้ย เมื่อเด็กๆจำได้ว่าเป็นคนรับใช้ของคุณแม่ของยาย เป็นเด็กดีมีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่ไว้วางใจ แต่มาตอนหลังนี้แจ๋วเป็นไข้ เวลานั้นรักษากันอย่างยาไทยๆ หมอบอกว่าอย่าเพิ่งให้กินข้าวจนกว่าจะหาย ต่อมาแจ๋วก็ค่อยยังชั่วมาก แจ๋วร้องบอกยายว่าอยากกินข้าว กินแต่น้ำข้าวกับพวกแป้งเปียกเบื่อเหลือเกิน ถ้าไม่ได้กินก็อยากแทบจะตาย อ้อนวอนขอกินข้าว ยายก็เลยให้กิน แล้วคืนนั้นแจ๋วก็ดิ้นทุรนทุราย ไข้ก็ขึ้นสูง จากนั้นแจ๋วก็สิ้นใจตาย ก่อนตายแจ๋วได้มองหน้ายายน้ำตาไหล แล้วพูดทั้งน้ำตาว่าคุณขา ถ้าแจ๋วได้เกิดมาในชาติหน้า ขอให้แจ๋วได้รับใช้คุณต่อไปนะคะ แจ๋วขออธิษฐาน จากนั้นก็ถามอะไรต่ออะไรไปสักระยะหนึ่ง แล้วยายก็ถามว่านี่แจ๋ว แกมาเฝ้าบ้านให้ใครล่ะสวยงามใหญ่โตจริงๆแจ๋วก็ยิ้มแล้วก็ชายตาดูที่ยาย แล้วก็พูดว่าก็บ้านของท่านสิเจ้าคะ ตอนนั้นยายตกตะลึงเลยก็ถามซะว่าแจ๋วพูดอะไร บ้านนี้แจ๋วว่าเป็นบ้านของฉันหรือ แจ๋วก็ตอบว่าใช่ บ้านของยาย แจ๋วมาเฝ้าไว้รอ รอตอนยายบทบุญแล้วยายจะได้ขึ้นมาอยู่ที่นี่ แจ๋วบอกว่าท่านจะไม่เข้าไปชมความงามภายในหรือเจ้าคะ งามมากอย่างที่ท่านจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ฉันรู้ว่าเป็นของฉันแล้วก็ไม่อยากเข้าไปดู นึกว่าเป็นของคนอื่น ฉันก็จะขอเข้าไปชม เวลานั้นยายรู้สึกตัวว่าเป็นความฝัน ยายก็ได้พยายามทำจิตดิ้นรนให้ตื่นจากความฝัน แล้วยายก็ตื่นขึ้นมา เวลาเนี้ย หากยายทำสมาธิให้จิตสงบ ก่อนที่จิตจะสงบนิ่งถ้านึกถึงครั้งใด ก็จะต้องเห็นบ้านหลังนี้เสมอ หญิงผู้ถามก็ได้ถามต่อไปว่า เหตุใดคุณยายรู้ว่าเป็นบ้านของคุณยาย ถึงไม่อยากเข้าไปภายใน ทั้งที่คุณยายก็พอใจในบ้านหลังนี้มากไม่ใช่หรือคะ หญิงชรายิ้มอย่างเศร้าและพูดว่า ยายไม่ต้องการไปติดในรูปรสกลิ่นเสียง ไปหลงไหลในสิ่งสวยงาม ยายไม่ต้องการไปเกิดที่ไหนอีก นอกจากยายยังมีกรรมไม่สามารถจะบรรลุมรรคผล แม้จะอยู่ในสวรรค์ชั้นไหนก็ตาม ยายไม่ต้องการ เพราะยายต้องการสูงกว่านั้น นั่นก็คือพระนิพพาน ดับรูปรส ดับกลิ่นเสียงโลภะโทสะ ดับชาติดับภพ ดับไปตลอดกาล ไม่มาเกิดเป็นอะไรในสากลพิภพอีกต่อไป เป็นทางสุขที่สงบเหนือทุกข์ทั้งหลาย พวกเราได้ฟังแล้ว ก็พากันสนใจในชีวิตของคุณยายผู้นี้มาก และได้รับความเพลิดเพลินในเรื่องแปลกประหลาดพิสดาร ต่อมาภายหลังเราได้นำเรื่องนี้มาถกเถียงกันอีกเป็นแรมเดือน เวลานั้นข้าพเจ้าได้เชิญให้คุณยายไปอนุโมทนากฐินด้วย แต่หญิงชราได้ขอตัว เมื่อได้เวลาคนมามากพร้อมกัน และได้ขนของลงเรือหมดแล้ว ก็ถึงเวลากำหนดออกเรือนำองค์กฐินแล่นออกจากท่าทันที ตกลงเมื่อทอดกฐินแล้ว เราก็จะนำเรือออกไปเที่ยวปากอ่าว เพราะมีหลายท่านที่ยังไม่เคยเห็นอ่าวสยามและท้องทะเลอันเวิ้งว้าง ซึ่งมองไม่เห็นฝั่ง วันนั้นนับว่าเป็นวันที่สนุกสนานเป็นที่พออกพอใจด้วยกันทุกคน ต่อมาภายหลังมีผู้เล่าให้ฟังว่า คุณยายผู้นั้นท่านเป็นผู้ดีเก่าตระกูลสูง และได้รับการศึกษามีความรู้ดี และบางคนที่ไม่เชื่อก็ว่าสติของท่านไม่ค่อยดี แต่ข้าพเจ้าได้สนทนากับท่านแล้ว รู้สึกว่าสติดีกว่าบางคน การทอดกฐินของผมครั้งนั้น ผู้ที่ไปร่วมการกุศลทั้งชายหญิง ต่างได้รับอากาศสดชื่นลมเย็นทำให้จิตใจสบาย ทั้งอาหารคาวหวานผลไม้ ทั้งเครื่องดื่มก็อุดมสมบูรณ์ ต่างก็จัดหากันมามากมาย ทุกท่านได้รับความสำราญความพอใจ ก็ได้พักผ่อนสมองร่วมกันอย่างสนุกสนานเฮฮา ซึ่งก็ทำให้ทุกคนขอร้องให้ข้าพเจ้าจัดงานกฐินปีต่อไปทุกปีและเป็นประจำ เพื่อจะได้ร่วมกันทำบุญทำกุศลปีละครั้ง ข้าพเจ้าก็รับปากเพียงว่าพยายามในปีต่อไปครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณยาย ผู้ที่ไม่ต้องการสวรรค์ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ติดตามมาฟังจนจบสำหรับคลิปนี้ Pakklodลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ